สวัสดีครับ ผมณัฐพงษ์งามสง่าครับ หนึ่งครับหรืออัศวินหมาดำครับก็เป็นเลขา นายกอบจ.ด้วยนะครับแล้วก็ วันนี้เป็นอัศวินหมาดำนะครับ จัดโครงการนะครับ อัศวินหมาดำทำหมันหมาจรนะครับเพื่อแก้ปัญหาสุนัข จรจัดในจังหวัดสมุทรสงครามนะครับก็ เนื่องจาก ในจังหวัดสมุทรสงครามครับมีปัญหาเรื่องสุนัขจรจัด เยอะมากครับก็ ทำกันไม่หมดครับวันนี้ก็เลย ขอโครงการร่วมกับ มูลที่ซอยด็อก ขึ้นไปนะครับแล้วก็ทางมูลที่ก็ ร่วมกับเรา ทำโครงการนี้ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะช่วยแก้ไขปัญหานะครับ วันนี้เรามาเริ่มกันที่ตำบลไทหาดซึ่งอย่างที่เราทราบครับตำบลนี้มีหมาปัญหาหมาจรจัดนี่น่าจะเป็นอันดับหนึ่งของจังหวัดสมุทรสงครามนะวันนี้เราเลยมาลงกันที่นี่ก่อนนะครับเราจะเริ่มทำหมันนะครับเดือนละ300ตัวนะครับทำทุกเดือนนะครับ จนตั้งแต่มกราเดือนนี้ยันธันวาเลยครับก็ปีหนึ่งก็ได้ประมาณ 3,600 ตัวครับก็ถือว่าเยอะมากครับแล้วก็ น่าจะแก้ปัญหาได้เยอะครับแล้วก็เดี๋ยวปีต่อไปค่อยว่ากันครับ กลุ่มเป้าหมายนะครับก็จะมีทั้ง หมาจรจัดครับแล้วก็มีหมาที่
บ้านเลี้ยง
ชาวบ้านเลี้ยงเอาไปด้วยครับเพราะว่า สองกลุ่มเป้าหมายหลักเนี่ยก็ถ้าสมมุติเราทำแต่หมาจร กลุ่มนี้ก็จะคลอดมาแล้วก็มาปล่อยเหมือนเดิมครับเราต้องทำควบคู่กันไปทั้งสองกลุ่มเลยครับแต่เราก็เน้นหมาจรเป็นหลักครับแล้วก็ ทำหมันเสร็จก็จะฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้าด้วยครับป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าไปในตัวเลยด้วยครับ
ค่ะวันนี้จริงๆแล้วก็ถือเป็นโครงการที่ดีนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณนะคะเลขาหนึ่งนะคะซึ่งจริงๆโครงการนี้เลขาหนึ่งทำมาก่อนแล้วก็ทำมาตลอด นะคะก็เป็นคนรักสุนัขนะคะก็ช่วยเหลือปัญหาหมาแล้วก็ มองเห็นปัญหาจริงๆเรื่องหมาจรจัดนะคะแล้วก็จะหาผู้ดูแลที่จะมากำจัดหรือทำหมันเนี่ยยากมากนะคะก็ได้ไปประสานมูลนิธิ ซอยด็อกใช่ไหมนะคะว่ามูลนิธิก็ใจดีนะคะแล้วก็มาร่วมทำโครงการนะคะโดยที่เราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะคะมูลนิธิเป็น ผู้สนับสนุนทุกอย่างเลยนะคะแล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีหลายคนก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะตรงนี้ก็เป็นนิมิตหมายดีนะคะปีนี้ทั้งปีเราทั้งหมดกี่พันตัวนะคะ
3,600 ตัว
3,600 ตัวนะคะซึ่งก็น่าจะลดปัญหาไปได้เยอะพอสมควรนะคะก็ ก็ยังคุยกับคุณหมอเมื่อกี้นะคะอบจ.เราเนี่ยก็อยากร่วมมือด้วยนะคะแต่ไม่รู้จะหาทางยังไงดีนะคะก็เลยชวนบอกทำ MOU กับอบจ.ไหมนะคะแล้วก็ขอจังหวัดเนี่ยเป็นจังหวัดต้นแบบที่ทำ 100% นะคะปีเดียวอาจจะไม่จบนะคะอาจจะต่อเนื่องไป 2-3 ปีนะคะว่าตรงนี้คุณหมอก็บอกต้องกลับไปปรึกษาทางกรรมการมูลนิธิก่อนนะคะเพราะเราไม่มีหน่วยงานที่จะมารองรับเรื่องเหล่านี้นะคะปศุสัตว์ก็ไม่มีบุคลากรแล้วก็ไม่มีงบด้วยนะคะอบต.ก็ ถูกจำกัดด้วยระเบียบว่าไม่ใช่ภาระหน้าที่นะคะตรงนี้มันก็เป็นปัญหาเรื้อรังมานานตลอดวันนี้ก็ได้พูดคุยกันถ้าทำได้หรือเราอุดหนุนมูลนิธิเข้าไปนะคะเรื่องค่าใช้จ่ายที่มาทำให้จังหวัดเราเนี่ยนะคะก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางมูลนิธิซอยด็อกนะคะแล้วก็ขอขอบคุณเลขาหนึ่งนะคะซึ่งเป็นโครงการที่ดีมากนะคะแล้วก็ คือแกไม่ได้หวังผลอะไรเลยนะคะทำมาตลอดนะคะแล้วก็ทำมากขึ้นแล้วก็ เป็นตัวแทนที่ไปประสานมูลนิธินะคะไม่ใช่ว่ามูลนิธิจะไปทุกที่นะคะเพราะเขาก็มีกำลัง จำกัดเหมือนกันนะคะวันนี้ก็สำหรับปีนี้เนาะก็เป็นความโชคดีของสมุทรสงครามนะคะ 3,600 ตัวเนี่ยก็จะถูกทำหมันปีแรกเมื่อกี้คุยกับคุณหมอก็จะทำเฉพาะตัวเมียก่อนแล้วก็เรื่องตัวผู้ก็ ไว้ว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะมันก็ลดจำนวนไปได้ ก็เลยถือโอกาสนะคะประชาสัมพันธ์นะคะถ้าใครอยากทำหมันหมานะคะมาประสานได้นะคะ มาที่อบจ.ก็ได้เลขาหนึ่งจะอยู่ทุกวันนะคะว่าที่บ้านอยากทำหมันหมาจะทำไงดีใช่ไหมคะถ้าอยู่ดีๆอุ้มมาเลยไม่ติดต่อครั้งแรกเนี่ยบางทีมันต่อวันเนี่ยเราเกินที่เราตั้งเป้าไว้มันก็จะไม่ได้ทำนะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะพ่อแม่พี่น้องที่ติดตาม ชมรายการของอบจ.นะคะแล้วก็วันนี้เราก็ มา ดูเรื่องดีๆนะคะการทำหมันหมานะคะแล้วก็แถมด้วยฉีดป้องกันสุนัขบ้าด้วยก็ขอขอบพระคุณนะคะสวัสดีค่ะ